ารวยกับน้ำพี่น้องมาตามแนวทางปู่บุญมีตราเสือ1 พฤศจิกายนนะครับ มาไปฟังไปตามน้ำกันนะครับ
กับเลขศูนย์
อ๋อแล้วต่อไปเป็นขันน้ำมนต์ที่ครับ
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์แต่ว่ามันบ่เห็นดอก
ปู่ อืม
เนี่ย
ครับ
มันบ่เห็นตัวเลขมันขาวเทียนขาว
มันเทียนขาวเทียนขาว
เออแม่น
แต่ว่าปูเป็น
มันก็เลยบ่เห็น แต่ว่าข่อยเป็นผู้เฮ็ดนั่นมันมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกกับเลขศูนย์
ปูรู้อยู่ว่าตัวใด เลขขันน้ำมนต์เนาะบัดนี้ปู
มีสี่ตัว
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
มีเลขสี่ตัว
นะมีเลขสี่ตัวเขาสิมาจับใส่136แล้วก็360
ปู่บุญมี
เดี๋ยวได้ปูเขียนหัวข้อกัน
ขันน้ำมนต์
อันนี้คือเลขน้ำมนต์
แล้วก็เว้า
เลขน้ำมนต์นี่เข้าคู่งวดเด้อตั้งแต่เข้าพรรษามานี่เลขน้ำมนต์บ่หลุด
เขาสูงหวัดเริ่มมาปู
แม่น
ปาด
งวดที่แล้วก็ได้896กับ096
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้ถูกอยู่เนาะงวดที่แล้ว
96แล้ว
96ตรง
96งวดที่แล้วเนี่ย
โอ้งวดที่แล้วคือเลขคืองามแต่ปู
ก็896กับ0096
ปาดเลขงามคักงวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้ว
แต่ว่างวดนี้มันเป็นเทียนขาวเนาะปูเนาะเลยบ่เห็น
งวดนี้มันเป็นเทียนขาวก็เลยถ่ายได้อยู่แต่ว่ามัน
ออกมาบ่เห็นตัวเลข
บ่เห็นตัวเลข
<laughs>
ขันกับขาว
หันกับขาวน้ำกันอีกที
มีตัวใดนะครับปู่
8มีหนึ่งมีสามมีหกมีศูนย์
มีหนึ่ง
มีหนึ่งมีสามมีหกมีศูนย์
หนึ่ง 1 3 6 0มันมาปู
มีสุดเดียวบ่ครับปู่
มีชุดเดียว
อืม
น้ำมนต์
ตัดแต่ว่าในหัน
อันนี้คือจังต้นพรรษา
ครับ
โอ้นั่นเริ่มต้นภาษาบ่ปู
ต้นพรรษา3
เข้ามาตลอดจน
6
ใช่เดี๋ยวปู่เอาลงทางนี้ดูครับปู่ให้พี่น้องเพิ่นเห็นนำ
6 3 5 6 3 5
โอ้ มันตีลังกาครับปู่อ๋อนี่ครับเด้อครับพี่น้อง
อันนั้นตัวเก่า
อืม
อันนี้เก่าดอก มันเป็นอดีตไปแล้วนั่นน่ะ
อืม ว่า
เป็นเลขเก้า
มันงวดสิมานี่
บ่
บ่
ก่อนเข้าพรรษา
งวดนี้
อา
งวดนี้บ่เห็นตัวเลขปู
ตัวงวดนี้บ่เห็นบ่ครับปู่
งวดนี้บ่เห็นตัวเลข
อ๋อมันเป็นสีขาว
เดี๋ย วมันเป็นสีขาวงวดนี้บ่เห็น
อ๋อ ปู่ได้ให้มา
นี่
บัดนี้
ที่
มัน
จับคู่ออกจากนี่แม่นบ่
เป็นผู้เห็นเป็นผู้เฮ็ดเนี่ย
อ๋อ ครับมันขาวไปหมดเนาะครับเนาะ
มันขาวไปเบิดเห็นแต่เลขหนึ่งนี่ล่ะเนี่ย
มันอยู่มุม
อืม
ตัดเอาในหัน
ตัดเอาในนี้เนาะครับ
ตัดเอาในหันละ
มี13บ่ปู่
มี136
บ่ทันผิดจักเที่ยว่าซั่นปู่
สามตัวเอา 136บ่ปู
แม่น360ให้เพิ่นตัดเอาตัวเนาะ
ให้ปู่จับให้ตัวเนาะ
นี่ให้เพิ่นตัดเอา
0
360
สองตัวปู่จับให้เนี่ย
ก็มี
สองตัว
36แล้วก็60ก็เท่านั้นล่ะ
เอาสองคู่บ่ปู่
เอาสองคู่เท่านั้นล่ะ
เอาหน่อยๆแค่นั้น
ส่วน 13เนี่ยมันสิซื้อได้บ่ล่ะ
มันบ่ออกบ่ปู่
มันเป็นเลขการเมือง
โอ้เลขการเมืองบ่เอา เอาไปโลดปู่ ซื้อได้หมดนั่นล่ะ
ซื้อได้เบิดติเอาเขียนไปโลด
ครับ
ฮะ
13นำว่าซั่น
เขียนไปโลด
13บ่
เฮาก็จะเขียน13ตัวก็เขียน31
เออเขียน 31 ก็ได้
มันได้เขียนได้แล้ว
มันเป็น13เพราะว่า
13 16เนาะปู่
1316
รับเอาเบิดทุกตัวตัวมันจังสิ
แต่บัดนี้
พี่น้อง หมุนเอา
เพิ่นหมุนเอาตัว
มันสิเหลือ
คันมักสามคันมักสามตัวก็เอาสามตัวตัว
บ่กลับเป็น เลขเก้าให้ปู่นำบ่
3กับ9นี่ก็คือกันอยู่โอ้6กับ 9
6 กับ9นี่
ให้เพิ่นหมุนเอาซุ่ม
6กับ 9
คักแต่ที่6กับ9นี่
191
6กับ9อย่าหมุนลงไปแต่ว่ามัน93เนาะ
อืม
อืม
<laughs> อย่าไปหมุนติปู่มัน 93อยู่แล้วติ
อย่าไปหมุนลงไปหาว่าขึ้นเป็น6โลด
มันสิเป็น93บ่ปู่
93มันบ่แม่นดอก
มันบ่ออก
คันออก93ปู่ก็สิถือคือเขาได้แม่นบ่ปู่
เออถือคือเก่านั่นแหล้ว
นั่น
ตู้เอาโลดแล้วเนาะ
ตัวรถแล้วมันมีอยู่แล้วปู่เนาะ
มันมีอยู่ไหม นี่เขียนลงไปต่อ 93
บ่เอาเด้อ 93มาสิบ่ปู่
บ่เอาบอก
ปูสามตัวโอ้สองตัวนี่ปูมักตัวใดปู
ก็ มัก36กับ06 60นั่นล่ะ
ปู่บ่เอาตัวกันบ่93ปู่
บ่กันไว้หรอก ปล่อยไปเลย
<laughs> ปล่อย
อันผู้เพิ่นฉลาดซื้อมันก็สิถือคือเก่าแหละเนาะปู่
บัดนี้ปู่ ถ้า4ตัวนี้ปู่มักตัวใดปู่
ก็36กับ60
36กับ 60
โอ้แม่นล่ะปู่
เบอร์โทรมาดู
มีเท่านั้นล่ะ
โทษลง
ส่วนสามตัวก็
080
30
080195
ด้วยอย่าเว้า
360นั่นล่ะ
สามตัว360
0 0 1 9 5
42
195
4 2
297
4297 4297
เบอร์รวยมาปู่
เบอร์รวย ก็เติมเงินก็รวยอยู่ เติมเงินยามใดก็
รวยแท้แน่นอนติ
จะบอกเขาเจ้าอยู่อั่นนี่เด้อเบอร์รางวัลที่หนึ่งว่าซั่น เขาเจ้าก็ได้อยู่นำเรื่อยอยู่เด้อ
ออกซ้ำติปู่ ออกเรื่อยติ
ออกเรื่อยอยู่
ตัวใด
ส่วนมื้อปล่อยเลขแล้วก็ปล่อยกฐินนำเนาะ กฐินมื้อวันที่ 5 นี่ มื้อสุดท้ายลอยกระทง
โอ้ กฐินวันลอยกระทงเลยบ่ปู่
กฐินมื้อวันที่ 5 สิฮอด
นิมนต์บอกบุญแหน่เด้อปู่
วันที่ 5 ผู้ใดสิมาร่วมกฐินนำปู่บุญมีเด้อ มื้อวันที่ 5 พฤศจิกา เดือน 12 ขึ้น 15 ค่ำ
สุดท้ายเลยบ่ปู่
สุดท้ายหมู่ เอาสุดท้ายหมู่นั่นล่ะ เป็น
มันจัง
รางวัล รางวัลที่ 1 ก็เอาสุดท้ายเด้อล่ะ มันจังถืก
ตัวใดรางวัลที่ 1 ปู่
วันที่ 5
พี่น้องเอฟซี มาร่วม
มาร่วมบุญ
กฐินปู่เด้อ
ซอยปู่อันเฮ็ดศาลาให้มันแล้วเนี่ย เพราะว่า
กฐิน
ได้น้อยได้หลายก็
วัดนี่หยัง
สิทุ่มใส่
ชื่อวัด ชื่อวัดหยังปู่
สิทุ่มใส่ศาลานี่ล่ะ วัดพระธาตุสิริมงคล
วัดพระธาตุสิริมงคล
ทางกรมการศาสนาเขาเจ้าลงพระธาตุซื่อๆ เป็นวัดพระธาตุซื่อๆ
ชื่อเต็มเป็นวัดพระธาตุสิริมงคล
คือชื่อเต็มชื่อเขาเจ้า เจ้าคณะอำเภอเพิ่นกับเจ้าคณะตำบลเพิ่นเขียนให้ ก็คือจั่งพระธาตุสิริมงคล
นั่นล่ะ พระธาตุสิริมงคล
วัดป่าพระธาตุสิริมงคล ส่วนอยู่ในกรมการศาสนาก็คือพระธาตุ
ขออนุญาตเด้อปู่
คือพระธาตุซื่อๆ
ปู่ขออนุญาตถามในอย ขันน้ำมนต์เข้ามาจักงวดแล้วครับปู่
ขันน้ำมนต์เข้าตลอดภายใน 3 เดือน
ตั้งแต่เข้า
แต่ในพรรษานี่ว่า
ภายในพรรษา บ่หลุดจักเทื่อ นี่ขันออกพรรษาเด้
ขันออก
อันนี้ขันออกพรรษา
ขันออกพรรษา ขันเฮ็ดมื้อวานนี่ล่ะ
ขันอยู่ในพรรษาเข้าซุงวด
เข้าทุกงวด
เอา
แต่ซื้อบ่ได้จักงวด
เอา
มันอั้นบ่ปู่
มันอั้น
ขันออกพรรษาเนาะ
ครับ
ตามนี้เด้อ
ตามนี้เด้อพี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
มีตัวใดแน่ปู่
ครับ ขันน้ำมนต์ปู่บุญมีตราเสือก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ